10 8 8 8
นี่ใช่น้องมิ้วไหมคะ
2
ใช่ไหม
แม่
แม่ อ๋อ แล้วไหนมิ้ว ไหนมิ้ว
ม
โอ้ย นี่น้องมิ้ว รักแม่ไหม
อันนั้น
รักพ่อไหม เรียกพ่อดิ
ปะ
แม่อะ
แม่
ตา ตา คุณตา คุณตา
ตะ
ยาย
ไอ
นั่นเน่น น้องมิ้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ แม่สวยไหม ฮะ เอาไม่ตอบ น้องมิ้วสวยไหม เอาเล่นเฟอร์บี้อ่ะ เฟอร์บี้อ่ะ อ๋อ
ดูดิดูดิดูดิ
ไหนใครสวยยกมือขึ้น ใครสวยยกมือขึ้น เอ๊ะ สงสัยไม่มีคนสวยเลย อ๋อ หนูสวยเหรอ เอาใหม่ ไหนใครสวยยกมือขึ้น สงสัยไม่มีใครสวยเลย หอมเฟอร์บี้อีกแล้ว <laughs> รักเฟอร์บี้ไหม รักไหม อ๋อ เต้น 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 bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ไปแล้วค่ะ